มาณนี้นะครับ มันปรับตั้งค่าได้นะ แต่อันนี้ผมไม่รู้ชนะหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ได้ปรับตั้งค่าไว้ในแบบให้มันสักขนาดนั้นอะในระยะนะ โอเคสำหรับสคริปต์นะครับ จะอยู่ในใต้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็วิธีหานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสคริปต์นี้นะครับ แมปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มันก็ชิวๆครับ ก็ลองใช้กันได้นะ เพราะผมใช้ตัวรันเซโนอยู่นะ แล้วก็ใช้ได้นะ ก็ชนะละ ผมก็อยากรู้ว่าถ้าไประยะใกล้มันจะสแปมได้หรือเปล่า เพราะมันก็จะมีสแปมตรงนี้อยู่เหมือนกันนะ เมนูสแปม มาผมเปิดเลยแล้วกัน ใครชนะ แต่ผมว่าฝั่งนู้นมันมีโอกาสกว่าเสียงหน่อย อยู่ที่มุมด้วย ปล่อยไว้ดีกว่านะ นานจัด นี่ครับ สรุปก็ดูสแปมก่อนอะ โอ้โห นั่นเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า ตรงนู้นเหมือนล่าสุดถ้าผมไปทำมันจะไม่ทำงานให้ เท่าที่ผมไปเล่นมา เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน เนาะ เนี่ยมันจะไม่ทำงานให้ เอาเป็นว่า